เก้า ข้อดี มรดกในรูปแบบกรมธรรม์ประกันชีวิต ข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ ปลอดภาษีค่ะ ข้อดีข้อที่สอง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สาม เพิ่มมูลค่านะคะ ก็คือใช้เงินก้อนนิดเดียว แต่สามารถเป็นมรดกเงินก้อนใหญ่ได้ ข้อดีข้อที่สี่ค่ะ ไม่ผ่านกระบวนการทางศาลหรือทางกฎหมายเลยนะคะ ข้อดีข้อที่ห้า สามารถส่งมอบได้เร็วที่สุดเลยค่ะ ข้อดีข้อที่หก สามารถคุ้มครองธุรกิจได้ด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่เจ็ด มรดกสามารถเกลี่ยได้อย่างยุติธรรมค่ะ ลูกๆสามารถแบ่งได้เท่าๆกันได้เลยนะคะ ข้อดีข้อที่แปด ไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ ข้อดีข้อที่เก้า สามารถระบุผู้รับผลประโยชน์ได้โดยไม่มีความเสี่ยงทางพินัยกรรมเลยค่ะท่านไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อ๋อยไว้นะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดสาระดีๆ ในการวางแผนทางด้านการเงิน การวางแผนมรดกในรูปแบบกรมธรรม์ประกันชีวิตหนึ่งในการวางแผนการเงินนะคะ